อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้เด็ดในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้อยู่ในเกม The Immortal Mayor Demo นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างเมืองแบบจีนๆเลยนะ แบบว่าตึกราบ้านช่องออกแนวจีนๆเลยนะครับกำหนดวางขายนี่น่าจะภายในเดือนกรกฎาคมนะครับ ไม่ได้กำหนดวันเป๊ะๆนะ แต่เขียนไว้แค่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเกมเต็มน่าจะภาษาอังกฤษดีกว่านี้นะคือนี้แบบมีแต่ภาษาจีนเลย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะ ไป เราสามารถเอาแบบกลางๆไปก่อนแล้วกันนะ ไป ยินดีต้อนรับสู่เมืองเดเดเดตีเดตี เดตี้ no problem อ๋อ ถามจริง คืออะไรเนี่ย What เราควรจะทำยังไง นี่คือทะเลเหรอ นี่เราต้องหันหน้าออกทะเลวะนี่ความดูยิ่งใหญ่ด้วยมันเหมือนกับ ผู้กันวาดอะ ว้าว อะไรครับเนี่ย คนเหรอในบ้านนะ มีอะไรมั่ง อาหารไม้ก้อนหิน เหล็กผ้าเสื้อเครื่องมือยา ก้อนหินวิญญาณวะ เพื่ออะไรครับเนี่ย เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยวิชาชนเผ่า ต้องทำอะไรมั่งครับเนี่ย Survival Basic อ๋อนี่คือให้เราให้เราดูใช่ไหมถ้าผมต้องสร้างอะไรก่อน สร้างแล้วกันนะ ถนน ว่ะ มันโคตรแนวเลย โอเค อ๋อคือ ต้องอันนี้ก่อนหรือเปล่า เอ่อ สร้างบ้าน โอเค เทียนกงคืออะไร Maintenance Center ตัดไม้ล่าสัตว์ตัดไม้ล่าสัตว์ defense defense ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีต้องเรียนรู้ก่อนละมั้งเท่าที่เข้าใจนะที่ว่าผมจะต้องทำที่ตัดต้นไม้ก่อนวางได้ไหมหรือว่าเราต้องตัดก่อนตัดไม่ได้ เราต้องตัดก่อนเหรอ อ่า gather lumber เนี่ย เพลงเขาก็ชิวๆดีจัง ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้ย Dinner Complete ว่ะ Fidelity เนี่ย เอาให้มันดูแบบสร้างและคุ้มที่สุดอ่ะ ไม่เห็นเขาไปทำงานเลย คือผมต้องสร้างบ้านให้หมดวะ สร้างแม่งให้หมด หรือผมต้องกดไอ้นี่อ่ะ ใช่ คือเราไม่สามารถลากคนได้ด้วยนะ อารมณ์ อยากทำอันเนี้ยมีอะไรป่ะ มันสามารถเซตได้ไหมครับว่าเราจะให้คนนี้ทำงานอะไรยังไง เนี่ยมันไม่มีแรงงานไปเก็บ เอองงมากตอนนี้ งง เนี่ยคือมันติดไงมันสร้างไม่ได้เพราะมันไม่มีใครมาทำให้ ตกอีกเอาเข้าไป คือตอนเนี้ยผมงงว่ามันไม่สามารถเซตได้เลยใช่ไหมว่าใครจะทำอะไร หรือมันมีแล้วผมหาไม่เจอเอง โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ยังใหญ่เลย แต่คือเขาไม่ยอมมาตัดต้นไม้ให้ผมอ่ะคือผมไม่ไม่รู้อ่ะ นี่คือยังไม่ครบอีกหรอบ้าง เออ อ่ะ เอาไม่ให้หมดอ่ะ ในเมืองพังกันไปเลย โอ้ย คือคือภาพมันสวยมากเลยนะแต่ว่าระบบมันดู ทำอะไรกับชาวบ้านไม่ได้เลยครับ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเฮ้ยเขา ให้เขาทำโน่นให้เขาทำนี่ คือสร้างบ้านมาแม่งก็มีแต่เด็กแล้วเนี่ยก็เลยงง ว่ามันกดอะไรได้บ้างวะเนี่ย ดีก็ขึ้นเลเวลสอง ช่วยอะไรตัวเนี่ย <laughs> คือสรุปแล้วก็คือว่าสร้างแล้วมันก็จะสุ่มคนไปอยู่นี่หรอ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมต้องสร้างบ้านเพิ่มแล้วเหรอ หรือยังไงครับเขาถึงจะ อะไร ว่ะ สร้างไปก่อนแล้วกันครับ ได้หินวิญญาณมาแล้วสองนะทุกคน ยอดไปเลย skill up ยังไงแล้ววะ เทคโนโลยีเนี่ย ต้องใช้เท่าไหร่ครับเนี่ยไม่เห็นมันบอกอะไรเลย อันนี้คือหน่วยก่อสร้างโดยเฉพาะเลยเหรอ อ๋อ doing part time what the fuck เมื่อไหร่เขาจะทำ lumber yard ให้ผมครับเนี่ย คือบ้านที่เขาให้สร้างมันก็ค่อนข้างสวยนะสำหรับผม ผมว่ามัน ใครที่ชอบแนวสร้างบ้านก็น่าจะชอบนะ แล้วก็เท่าที่ผมลองเล่นดูอะโอเคแหละมันอาจจะให้เราจัดการแต่ละคนว่าจะทำงานอะไรไม่ได้จากที่ผมพยายามหาจิ้มจิ้มดูแล้วเหมือนจะไม่มีนะเหมือนกับว่าคนมันจะยัดเข้าไปเองอะเพียงแต่ว่าให้เราสร้างขึ้นมา เราสามารถทำอะไรได้มั่ง คือเราตกแต่งบ้านได้เหรอหรือยังไงครับมันคือการอัปเกรดบ้านใช่ไหมผมถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันมีเหมือน อ๋อ อ๋อนี่คือการตกแต่งคือการแปะเข้าไปได้เลยเหรอ อ๋อ มูฟยังไงวะ มูฟไม่ได้แล้วด้วย อ้าว อ๋อมันได้แค่สองแล้วเอ้า เวรกรรมของกะละมังถังแตก แปะมั่วเลยแล้วกัน อ๋อที่ตกแต่งนี่คือเราสามารถ วางได้เลยเนาะ เราอยากตั้งแบบไหน มันก็แนวดีว่ะ อะไรครับเนี่ย แปะ แปะหมดอ่ะ เอาเด็ เอาเด็ แปะหมดอ่ะเมื่อเรามีหินเนี่ยเราสามารถอัพเทคโนโลยีเกี่ยวกับการกินได้บ้างมีอยู่นะอันนี้ นี่นี่ เออเราจะได้ตกปลาเพิ่มนะ ก็คือเราจะต้อง research โดยที่ research อะไรครับเนี่ยไม่มีคนเหรอ อ้าวไม่มีคนอ่ะ แล้วเราจะรับรับ จะได้คนเพิ่มจากไหนบ้างนอกจากรอโตเนี่ย ต้องตกทางไหนตรงเนี้ย ไกลมาก ใช้คำว่าไกลมากเลยนะ แต่ก็ต้องตั้งอ่ะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไม่มีคนเว้ย อ๋อเนี่ยไง เราสามารถลดคนได้ครับ เข้าใจแล้วโอเค คนน่าจะเริ่มมาแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอเค ถ้างั้น work เราไว้แค่สองคน อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ ทำไมเขาถึงขยายได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตั้ง อันนี้ผมตั้ง แต่ไม่เห็นมันขยายเลย บ้านมันขยายเองก็ หรือยังไง หรือว่ามันติดเอฟเฟกต์อันนี้เหรอ เออว่ะ ไม่แน่นะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ของพวกนี้นะ อ๋อ นี่ไง โอ้ บ้านยังใหญ่อ่ะ ทุกคน อ๋อ คือเราสามารถตกแต่ง ใช่ไหมที่ผมพยายามนั่งวางบ้าบอคอแตกของผมอะ เออ นี่ไง มันก็จะเยอะอันนี้ขึ้นนะครับ บ้านมันจะดูดีขึ้นมานะ ตัดไม้ อ๋อ นี่ไงเขากำลังตัดไม้ให้อยู่ครับเนี่ย เพราะว่าเสียงอะไรดังปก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  โอเคนะ ก็โดยรวมแล้วนะ หลังจากที่พอจะเล่นเป็นนะครับ เหลือของตกแต่งนี่ผมยังไม่รู้ว่าเราสามารถเอามาจากไหนได้นะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรได้นะครับ โดยเฉพาะอันเนี้ยผมไม่ไม่รู้เลยว่ะคืออ๋อ อ๋อนี่มันสร้างเพิ่มเหรอไหนสร้างได้ก็เป็นรูปบ้านนี่คือสร้างได้นะเหรอ แล้วเพื่ออะไรอ่ะ คน create new people people เอ้ย ได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไงเพิ่มคน โอ้โห มันต้องตีทุกคน โอ้ my god เอาละครับ ความสนุกมันเริ่มขึ้น เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย ตัวเกมจริงมันก็น่าเล่นนะ ถ้าแบบนี้คือมันคือเพิ่มมาถ้าเราเราเข้าใจทั้งหมดอ่ะ ซึ่งผมไม่เข้าใจภาษาจีนเนี่ย <laughs> ไม่รู้คืออะไรครับเนี่ย เออ คือมันมันมันแปลมาไม่ครบนะครับ แล้วก็ผมว่าตัวอักษรมันค่อนข้างเล็กนะ ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่า หรือผมปรับจอเล็กเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ โดยรวมแล้วอ่ะถ้าเกิดใครที่ชอบเกมแนวสร้างเมืองสร้างบ้านแบบชิวๆอ่ะนะ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับศัตรูไหมนะครับ แล้วก็ภาพค่อนข้างจะสวยเลยในระดับหนึ่งนะ คือภาพมองแล้วแบบความรู้สึกผมมันดูแล้วสบายตามากเลยนะ คือมันก็สวยในแบบของมันนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลากลางวันกลางคืนนะ เท่าที่ผมสังเกต มันจะเป็นแบบเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องการบังคับคนให้ทำงานที่นู่นที่นี่เนี่ย คือบางทีเราอาจจะขัดใจนิดหน่อยนะ แต่ว่าเราก็สามารถไปปรับได้จากสถานที่ของมันเลย ก็คือเราต้องการกี่คน แต่ว่าผมไม่ไม่เห็นนะว่ามันจะแสดงจำนวนอยู่ตรงไหนนะ ผมยังหาไม่เจอนะครับ ส่วนเด็กเนี่ยผมก็ยังไม่ไม่เห็นนะครับว่าเขาจะโตตอนอายุเท่าไหร่นี่สิบขวบแล้วก็ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ที่จะเป็นแรงงานให้กับเรานะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดูจะ เจ๋งเลย เอ้ย รอก็คือเราสามารถรับใบนี้เพิ่มมานะ ซึ่งผมแม่งอ่านไม่ออกอันนี้ โอเคช่างมัน แต่ก็โอเคนะ ผมว่ามันก็ดูแบบมีกิมมิค มีอะไรให้เล่นเพิ่มขึ้นนอกจากที่จะมาสร้างนะมันมีตัวช่วยเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับการเล่น demo เกมนี้นะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับผม ก็ถ้าใครสนใจสำหรับเกมนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดเพิ่มสิ่งที่คุณอยากได้ใน Steam นะครับ ชื่อเกมว่า The Immortal Mayor นะครับกำหนดการวางจำหน่ายก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะครับผมสำหรับการทดลองเกมนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม เกมแคสเลย อะไรครับเนี่ย
And how careless we could be.